นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
ปุตตกาโมละเพปุตตัง ธนกาโมละเพธนัง อธิกาเยกายะยายะ เทวานังปิยตังสุตวา
ชยาสนาคตาพุทธา เชตวามารังสวา นัง จตุสัจจาสพังระสังเยปิวิงสุนราสภา ตัณหังกราทโยพุทธา อัตถวิสตินายกาสพเพปฏิทิตาไมหัง มัทธเกเตมุนิสรา สีเสปฏิทิโตไมหัง พุทโธธัมโมทวิโลจเน สังโฆปฏิทิโตไมหัง อุเรสัพพคุณากโร หัตถเยเม อนุรุทโธสาริปุตโตจะ ทักขิเน โกนทัญโยปิธิภาคัสมิง โมคคัลลโนจวามเก ทักขิเนสวเนไมหัง อาสุงอนันทราหุโล กัสสโปจะมหานาโม อุภาสุงวามโสตะเก เกสโตปิติภาคัสมิง สุริโยวะปะพังกโร นิสินโนสิริสัมปันโน โสภิโตมุนิปุงคโว กุมารกัสสโปเทโร มเหสีจิตตวาทโก โสไมหังวัฒเน นิจัง ปฏิภาสิคุณากโร ปุณโนอังคุลิมาโลจา อุปาลีนันทสีวลี เทราปัญจ อิเมชาตา นะลาเตติลกามะมะ เสสาสีติมหาเถรา วิชิตาชินะสาวกา เอเตสีติ มหาเถราชิตะวันโตชิโนรสาชลันตาสีลเตเชนะ อังคมังเคสุสันติตา รัตนังปุระโต อาสิ ทักขิเน เมตสุตตกัง ทาชคังปัจฉโต อาสิ วาเมอังคุลิมาลกัง ขันธโมรปริตตัญจา อาตานาติยสุตตกัง อากาเสชะทะนังอาสิ เสสะปการสันทิตา ชินานาวรสังยุตตา สัตตปการลังกตา วาตาปิตาทิสัญชาตา หาหิรัชตุปัตถวา อาเสสาวินยังยันตุ อนันตชินเตชะสา วสโตเมสกิเจนะสัทธาสัมพุทธปัญชเร ชินะปัญชระมัชฌมิ วิหารันตังมหิตะเล สัทธาปาเลนตุมังสพเพ เตมหาปุริสาสภา อิเจวะมันโตสุคุตโตสุรโค ชินานุภาเวนะชิตุปัตถโว ธัมมานุภาเวนะชิตาริสังโฆ สังฆานุภาเวนะชิตันตรายโย สัทธัมมานุภาวะปาลิโต จารามิชินะปัญชเร